ภายในครึ่งโลกใบใหญ่ข้างกายเธอจะมีฉัน โฮโว จับมือวิ่งให้ถึงดวงเสียงมอนใหม่นี่หว่า กูซื้อเหมือนไม่ถูกมากแล้วมั้งเนี่ย โอเคมาเรื่องกันต่อ ตอนหลังเราสู้อูมูลอดเนี่ย มันจะมีตัวใหม่เกิด ที่ ไอ ไบโอมสายลุงแล้วก็ ในนรก ผมว่าไปดูในนรกดีกว่ามันจะเด่นกว่าครับ อ้าว ขายโคโลไฟด้วยเหรอเราเอาอย่างนี้ก็ดีสิวะ แหม คนรวยถูกใจเอาไว้ก่อนมันดีอ่ะยกเว้นว่าคุณไม่ชอบที่แบบตอนวาร์ปเสร็จแล้วคุณจะแบบน้ำหนักโกจะคลายกะละไม้คล้ายกับยวมัมส่วนซินดิเพต คราฟได้ แต่ มันสามารถขุดตรงนี้ได้ เนี่ยซินดิเพต อยู่ตรงแกนกลาง มา แล้วมันจะกลายเป็น normally relocator ไอ้ที่ผมว่าที่ตอนเราวาร์ปเนี่ยมันจะตัวหนักก็อย่างเงี้ย เห็นไหมพอเราวาร์ปเสร็จแล้วตัวเราจะหนัก มาเรามาดูกันดีกว่าสมมติว่าผมแบบ นี่เลยแบบเอากระสุน homing มาเลยไอ้เหี้ยนี่จะแรงแค่ไหน ก็คือไม่มีทางต่อให้เป้าหมายวิ่งเร็วแค่ไหนมันก็จะยิงโดนอะ แต่ก็จริงกระสุน homing ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมแนะนำนะเพราะว่ามันก็ ยังไงมันก็จ่ออยู่แล้วอะ แต่ก็อาจจะดีกับเหมาะกับตัวเร็วๆก็อาจจะจริง <sighs> แต่ว่าถ้าจะมาฟาร์มมอนยังไงไอ้ขวานดีกว่าเยอะ นี่ผมในนรกกับแร่ไอ้รวมสายลุงเนี่ยตัวใหม่มาแต่ไกลเลย ซึ่งตัวใหม่พวกนี้ก็มีหลายตัวนะนี่ก็หนึ่งในตัวใหม่ มันจะมีนั้นเดอร์สกอนอีเตอร์ไปแล้วแล้วก็มีตัวบินได้เยอะแยะ ซึ่งพวกตัวเหล่านี้จะ drop Unholy Essence ขึ้นมาผม Unholy Essence เนี่ยเราสามารถ เอาไปทำของได้เดี๋ยวมาเช็คอีกรอบหนึ่ง ขอฟาร์มก่อนแล้วกัน นี่ผมมีตัวหนึ่ง น่ารักมากไอตัวนี้ ไอตัวบินบินเนี่ยไอตัวบินตัวนี้ผมมีโอกาส drop ของ summon ด้วยนะเป็น sentry แต่มันก็คงไม่ง่ายขนาดนั้นซึ่ง Unholy อ่ะไหนๆมันก็ไม่นี่แหละ เนี่ยผม Unholy Essence สามารถทำได้หลายอย่างมาก อันนี้ยังไม่ใช่เวลามีกระสุนนี่กระสุนนี้ก็ดีนะ น่าจะเป็นกระสุนที่แรงแบบต้นเลย mark ไว้นี่ ของ summon ตอนนี้ยังทำไม่ได้ แต่ถ้าพูดถึงของ summon บอสมี อ๋อโดนอ๋อนี่ไง drop แล้ว ของ summon อันนี้เป็น sentry อีกอันหนึ่งที่ดีครับผมชื่อว่า Energy Staff จะทำการ summon เป็นตัวน้องออกมา ซึ่งตัวน้องก็จะทำการยิงก้อน homing ใส่ ก็แรงนะก็มันช่วยได้ก็มาดิครับไปพวกหมาและส้นตีนคิดว่าเฟี้ยวมากเปล่าวะ ไอ้เหี้ยไอ้ยีดไปสวรรค์นี่เรื่องจริงนะน่ะ นอกแบ็คพ่อมึงอ่ะ โอ้โหแกนแดดไอ้เหี้ย ยีด to the แม่งยีดไปไดเมนชั่นไดชาโดว์เรียมเลยใช้ของสองอย่างจากตัวสองตัว คือไอ้ปลอกกระสุนจากไอ้ตัวนี้ ดินปืนจากไอ้เหี้ยนี่อัตราส่วนจำไม่ได้ เอาตามจิตใจ ไอ้เหี้ยนี่ผม Unholy Bullet ไอ้ Holy ดิมัน Holy ป่าวะ มันก็ Holy Fire เพลิงศักดิ์สิทธิ์ จงชำระล้างเหล่าผู้หลงผิดด้วยเถิดไอ้เหี้ยเอ้ย12หางไอ้เซนติไฟอีกแล้วก็ <gasps> กล่องเต็ม บ้าไปแล้ว กล่องเต็มค่ะ ทำยังไงดีคะรอเหี้ยอะไรล่ะ มึงก็ไม่มีทางเข้าใจ สิ่งที่กูต้องการ ไม่หรอกกูแค่เกียจ เชี่ย1,520ไม่มีทางหมดนี่กูแถมให้1,560ว่าพอ Holy Fire Bullet มันรวมเข้ากับ ไอ้ป้อมปืนตอร์ปิโดเนี่ย มันจะรุนแรงแค่ไหน อู้ ไม่เจ้า บ้าไปแล้วแต่ว่าส่วนตัวผมว่าถ้าจะสู้บอสไอตัวเนี้ยที่เรากำลังสู้เนี่ย ผมว่าผมแนะนำเป็น Elemental Axe ดีกว่าเพราะมันโดนหลายตัวพร้อมกัน แต่มึงก็รู้ต้องเพราะอะไร มาต่อไปครับผมเอา Luminite รวมกับ Unholy Essence ที่นี่มันก็จะกลายเป็นที่เรียกบอส บอสพอบหลอดตัวแรกของเรา ซึ่งกูบอกเลยว่า มันจะไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดีแน่ โดยวิธีการที่เราจะนี่ได้เนี่ย เราผมจำเป็นที่จะต้องเข้าไอ biome หิมะไอ biome สายรุ้ง ซึ่งก็ ผมว่าผม จำเป็นที่จะต้องสร้าง biome สายรุ้งแบบ ห่วย ผมต้องสร้าง biome สายรุ้งแบบเทียมขึ้นมาว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ไม่แน่ใจว่ามีวิธีได้เร็วกว่านี้เปล่า ก็ว่ามันต้องมีคนหลายคนแบบบอกพี่การนำเหี้ยอะไรอ่ะแบบ เนี่ย กูว่าต้องมีเครื่องอะไรไม่แน่เลยเหี้ยเครื่องสักอย่างที่แบบกูไม่รู้อ่ะ แล้วแบบสิ่งที่กูทำตอนนี้คือความโง่เขลาอ่ะมันต้องมีเว้ย เพราะว่าวิทยาการมนุษย์แม่งน่ากลัวการได้สู้บอสบน arena เรียบๆเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้เนี่ยโอ้โหความใฝ่ฝัน อันสูงส่งเลยลองท้าทายมันด้วยอันนี้ก่อน เพราะผมกับบอสตัวแรก มาเองเลยเหรอกูไม่ให้ ที่ผมมันจะเป็นก้อนนักเก็ต3ตัว โอ้ กูไม่น่าต้องทำเป็นอย่างนี้เลย โอเค โอเคโอเคได้อยู่ ก็ไม่ได้แย่นี่ คนตีนที่ผายไอ้เฮียพวกเฮียนี่ ไม่ใช่เรื่องเลยจริงๆไม่ได้วะ ได้วะอุ้ย โอ้โหไอตัวสุดท้ายนี่แหละ ชีวิตกูแม่งเศร้าไอ้เหี้ย มันเป็นเคลื่อนที่แบบกวนตีนนั่นสิ โอเค อุ้ยเกือบได้แล้ว เมื่อกี้ step ออกแล้ว แต่ว่าไม่มากพอ แต่ดีที่เราเรียกได้เรื่อยนะไม่งั้นคงจะเครียดมากเลยที่ต้องมาฟาร์มไปอนุเรียเซนอุ้ย Relic of เหมือนจะเป็นเศษซากที่ไอ้พวกตัวนั้นมัน drop มัน drop เยอะกว่าที่คิดนะ เชี่ยนี่ผม เศษซากนี้มันส่วนใหญ่จะเป็นของที่จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นของใช้ครับผมอย่างเช่นอันนี้ สามารถสร้าง อันนี้ออกมาได้ ซึ่งมันสามารถที่จะมารับกระสุนให้เราได้ครับผม หรือจะเป็น อันนี้สามารถใช้ฮิวเพื่อนได้ถ้าเล่นคนเดียวแม่งไม่เหมาะแบบไม่เหมาะอย่างแรง ก็ฆ่ากูเลยเถอะขนาดนี้ โอ้โห เฮ้ยเหี้ย เราเคาะน้อย นี่ก็เน้นดวงล้วนๆนะผมไม่ต้องถามว่าหลบอะไรได้ไง ดวงล้วนๆ อุ้ย โชคกูดียิบหายเลยนะ ทำไมพุ่งสวนอ๋อมันปล่อยแฟรัสก็ว่าทำไมพุ่งสวนไม่ได้ลืมไป โอเคคราวนี้เกิดมันเกิดในที่อับชื้น โอเค เฮ้ยอะดรีนาลีนเหรอ บอสที่นี่กูไม่เคยได้อะดรีนาลีนเลยแย่พูดถึง เฮ้ยเฮ้ย ได้แล้วจะได้แล้วนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นเพื่อนนิดเดียวเท่านั้น เออ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คือโชคสัตว์เลยนะ เพราะมึงเห็นว่ามีแต่โชคไอ้เหี้ย <gasps> มีแต่โชค กันโชคทรัพย์ เราก็ชนะมันไปแล้ว ซึ่งตัวมันก็จะ drop เป็นโปรเฟนคอร์นะผมซึ่ง เป็นบอสที่แท้จริงอีกรอบ <laughs> ก็คือจะเป็นบอสตัวใหญ่โปรเฟนนั่นเองแต่กูไม่สู้แล้วกูเหนื่อยแป๊บหนึ่งรอก่อน จะดูอย่างหนึ่ง ขอปิดโหมดฟาร์มก่อน เดี๋ยวมึงดูนะ มันมี item หนึ่งที่ drop จากไอ้ตัวนี้ แต่มันยังไม่ drop มึงดูดิเฮีย มึงดู ความเอื่อยเฉอย ดู projectile เห็นความต่างไหม Expert กับ Revengeance กับ Death Mode กับ Malice Mode เนี่ย มันต่างกันมากเหลือเกิน เฮ้ย drop แล้ว สวย 25%ก็เกินไปป่าวะ นี่ผมของโกงที่ผมเคยมีคนแนะนำผมไว้ ไม่รู้ว่ามันใช้งานจริงได้หรือเปล่า เดี๋ยว นี่ผม Relic of Deliverance มันจะเป็นการ summon sphere ออกมา ซึ่งมันจะพาเราไปยังที่ที่เราต้องการนั่นเอง ถือไว้ก่อน ถือแบบ นี่ แล้วก็ปรับทิศได้ด้วย จินตนาการว่ามึงเล่นเป็นสาย summon อ่ะ นี่เป็นอาวุธที่ดีค่อนข้างนี่เป็นอาวุธที่ค่อนข้างดีนะ ลองดูถ้าเกิดก็คือมันเป็นของพุ่งอ่ะ มันก็ดีแหละ ไปเลยเฮีย let's go เฮียเอารันได้ด้วย เอารันไปสู่โลกหน้าเลยเฮีย น้องหนีไปแล้วเฟิวน้องหนีเอ้ยเฮียเอ้ยเอาละก่อนที่จะสู้โปรเวเดนเนี่ยผมจะพาไปสู้ตัวนึงก่อน ซึ่งปกติตัวนี้ผมไม่ค่อยได้สู้มันก่อน หลัง ผมไม่สู้มันตอนเอายารอนอะแต่ว่าคราวนี้ด้วยความที่ว่าแบบ สงสารน้องแล้วนะฮะ ก็เลยจะสู้มันสักหน่อย ก็คือ Dragon Fury หรือที่เก่าที่กูจำตลอดก็คือ Bubble Bird นั่นเอง วิธีการแรกต้องใช้ Exotic ครับผม Exotic Butter นะครับผม
Exotic butters.
แล้วก็ วิธีการทำก็ใช้ light alloy 5 อันรวมกับ ขวย ทุนนิยมไทม์ Solar Fragment น่าจะเหลืออยู่มั้งเพราะไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย โอ้โห เหลือขนาดนี้ นี่ได้ที่เรียกบอสแล้ว ซึ่งบอสตัวนี้ พูดอย่างไอ้เหี้ยนี่เลยก็คือว่ามันคือ AI มดคอนที่ยิง projectile ได้เพราะฉะนั้นกูเลยแบบ ก็เป็นบอสตัวนึงที่เป็นบอสมันบอสที่ไม่น่าสนใจเอาซะเลยนะฮะ Let's go to จงกูหลน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะไม่ง่ายขนาดนั้น หรือไม่ก็ง่ายชิบหายเลย ก็คือ โอ้ pattern ใหม่นี่ ดีอยู่ มีอะไรใหม่ๆบ้างมึงอะ วันๆมีแต่อะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ อุ้ยเหี้ย อุ้ย โอเค เราก็ทำได้ดีอยู่ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มันเสกดักหน้ากูตกใจหมด โอเคมันก็ พุ่งคล้ายๆมดทอนแหละอย่าไปคิดมาก นี่ หลบหนีหลบหนี หลบหนีไอ้เหี้ย โอ้มันสร้าง arena เว้ย นี่หลบหนีหลบหนีหลบหนี หลบหนีไอ้สัตว์เอาไอ้เหี้ยเร็วเกินไอ้สัตว์ ข้อเสียมันก็มีอยู่ข้อเสียของไอ้ หอกส้นตีนเนี่ยคือมันเร็วมาก แอะ คือเราพุ่งสวนมันได้ครับผมด้วยแอสการ์ดวาเลอร์ หรือว่าโล่ชั้นนำทั่วไป โอ้เรียกมีเรียกลูกหลานด้วยเว้ย ลูกหลานเนี่ยกูไม่ชอบเลย กูไอ้โง่ กูนี่มันโง่จริงๆ เฮ้ยอะดรีนาลีนจะมาแล้ว โอ้ยไอ้ควายชะตากรรมกูมันถูกกำหนดให้ต้องเสียอะดรีนาลีนไปล่ำไปครับผม ไม่มีทางที่จะได้ใช้มัน โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ warp แต่เนิ่นๆวะ คนเป็นคนอุ้ยไอ้เหี้ยทำไมมันใกล้ชิดกูขนาดนี้บ้าหรือเปล่า อุ้ยแน่แน่ แน่ไอ้หลบได้ไงวะ มันเป็น ก็ดีแล้วไอ้เหี้ยอย่ายากเลย โอ้โง่เนี่ยโง่อะไรคนโง่เว้ย ไม่มีทางที่จะพลาดได้ นี่โอ้โหเจ็บ เจ็บจี้ไปถึงหัวใจเลยนะ เขาเจ็บมาก เขาน่าจะเจ็บมากๆคิวก็ยังไม่ได้ใช้ โอ้โง่ นี่เรียกคนโง่ คนโง่สามารถโง่ได้มากกว่าที่คุณเห็นนี่โดยการไม่ยอมพุ่งสวนมัน วิธีการหลบที่ดีสุดคือการไอ้โง่ เนี่ย ไม่ต้องไปกลัวไอ้สัตว์พุ่งสวนแม่งไปเลยเนี่ยอย่าไปหยองดิ หยองทำไมอ่ะ น้องหยองเอ้าไอ้เหี้ยเนี่ยพุ่งเร็วไปก็ไม่ได้ครับผมกับไอ้เหี้ยนี่ อุ้ยพุ่งช้าไปก็ไม่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อุ้ยเชี่ยเลย อุ้ยเหี้ย shit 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 oh shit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  no no oh no oh shit ไม่เอาไม่เอาไม่เอาในซอกหลืบ ซอกหลืบแห่งความวิปลาส เออ ไอ้โง่เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเดียวเองอ่ะ นี่ไงสัตว์เจ็บ เจ็บไหมอ่ะไอ้เหี้ย เนี่ย ดูกูชนะไอ้เหี้ย วะ <laughs> กูยังไม่รู้กูชนะได้ไงเนี่ย น่าจะเป็นดอกไม้แหละโอ้ยเหี้ยเศษเลือดมึงคิดว่าสงสารไหมเนี่ยโอ้ เนี่ยผมน้องก็จะ drop เป็นนี่อันนี้ของมาริกออลี่ที่กูภูมิใจนำเสนอนะฮะขอจัดการอะไรนิดนึง นี่ครับผม มันจะ drop เป็นของมาริกอรี่เป็นดาบ ทูมิลีที่น่ารักมากนั่นก็คือ Sword Potion Sword Potion เนี่ยจะเป็น โอ้ อ้าวไม่ใช่ทูมิลีเหรอ เหี้ยอะไรเนี่ย มันเป็น นี่ผมจะทำการ summon เศษเหี้ยอะไรออกมาจากฟากฟ้า ซึ่ง คนที่น่าจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ก็น่าจะเป็นโบวิเดนนะเนี่ย <laughs> มึงเอาไว้เคาน์เตอร์คนตัวใหญ่ เหมือนแม่มึง นี่ผมมันจะ drop เป็น Red Lighting Container เพิ่มระยะเวลาของ Rage Mode 1 วินาที Dynamo Stem Cell อันนี้ตอนใช้สายเลนอยู่เนี่ยจะใช้ผู้สายเลนมีการปล่อยนกตัวน้อยออกไปด้วยช่วยโจมตี แล้วก็มีหอกอันนี้เป็นทูมิเลียผม ใจฮิวผู้เล่น ก็คือเนี่ย นั่นแหละไอ้เหี้ย สามารถใช้ในการ ดูดเลือดได้ ซึ่งอย่าเลย แต่มันก็แรงนะ สามารถใช้เป็นทูมิลีได้สำหรับ melee ที่เขาแบบ อยากเอาหน้าไปกระแทกคน ส่วนนี้ก็สายเลนใช้ได้ใช้ดี เพราะว่าไอ้พวกนกตัวน้อยก็แรงอยู่ แล้วก็ Infugent Filter อันนี้เป็นของที่เอาไปครับ อย่างอื่นได้ มีของเอ๊ะยังไม่เรามันยังไม่ใช่เวลาเราสักอย่างเลยมา <coughs> มันถึงเวลาแล้วผม ที่เราจะไปสู้กับ Providence กูรัก Providence มากเลยเอาจริงๆไหมแบบ ด้วยดอกไม้5สี แล้วก็ เหล่ามินเนี่ยนผู้น่ารักของเรา และผมก็จะไม่ใช้หอกอันนี้ด้วย เพราะผมเชื่อว่าหอกอันนี้เนี่ยมัน น่าจะเร็วเกินไปแล้วการหลบ Providence เนี่ย เราใช้ skill เราดีกว่า มา ขอถ่ายปกคลิปก่อน โอเค กูถ่ายปกคลิปเสร็จแล้ว ดูนางกลับมา ให้บริการได้ นี่ผม Providence ไอ้โง่ เว้ยกูตังนี่นะ Optimum Price ไอ้เหี้ยกูชนะเลยไอ้เหี้ยโบเดนก็ได้แตกไปเรียบร้อยแล้ว บอกได้เลยว่าง่ายมาก ง่ายจริงๆ ไม่อยากโชว์การตายเลยไอ้เหี้ยเอ้ยอับอายอับอายอับอาย นี่ผมการตายของผมกับโปรวิเดนคุงนะครับ 84 รอบถ้วนไม่ขาดไม่เกิน <coughs> ก่อนที่มึงจะคอมเมนต์มึงช่วยดูด้วยนะครับว่า กูไม่ได้โง่สู้ตอนกลางคืนนะ แต่ว่าโปรวิเดนในโหมดมาลิกเนี่ยมันจะบังคับให้ผู้เล่นนั้น สู้มันในร่างกลางคืนเท่านั้นนะผมเรา summon วิธีไหนเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งร่างกลางคืนผมว่ามันไม่น่ารำคาญแต่แม่งเกินไปบางทีเบาได้เบา นี่ผมมาดูสิ่งของที่ต้องประสงค์กันเนี่ย เริ่มต้นด้วยของมาลิกออลี่ครับผมตามที่ผมชอบ มาลิกออลี่เนาะ มาลิกออลี่มี2ชิ้นนะผมมีWar Banner of the Sun อันนี้เป็นธง จะทำให้เพิ่ม damage melee ครับผมทุกอย่างของ melee แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ดาบไอ้ดาบ melee แบบนี้ที่มันแบบเป็นแค่เนี้ย โอ้จะโดน buff แบบข้อตายเลยแรงมาก แล้วก็มีของเลนส์นะผมเป็น Past Tide Fury เป็นคลื่นเปลวเพลิงแห่งความมืดมิดในจากแล้วก็จะมีปีกด้วย คือต้องพูด ต้อง มาจะกล่าวบทไปก่อนว่า Providence เนี่ยมัน สู้สองที่คือ biome สายรุ้งกับ biome ไอ้ Underworld ใช่ไหม ซึ่ง ถ้าเราสู้บนใต้หลุงใต้หลุงเนี่ย มันก็จะ drop เป็น Elysian Wing นะครับ แต่ว่าถ้าเราสู้บน ถ้าเกิดว่าเราสู้ตรง นรกเนี่ย มันจะ drop เป็นอย่างอื่น เป็นโล่ครับผม ซึ่งถามว่าโล่มันก็ดูดีนะ แต่ค่อยไปจัดการเรื่องนั้น เปิดถุง Providence กันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันมีอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นสีย้อม ก็คือเป็นมัน drop จาก Providence ล่างคืนนะผม ไม่ต้องเปิดมาลิกก็ได้ แค่สู้มันล่าง เราจะกลายเป็น Providence Herself ครับผม ซึ่งก็มันก็ดูดี ใส่ไว้เถอะ มันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ไหนครับ เปิดถุง Providence ของล้นเฉย ไอ้เหี้ยกูว่าน่าจะเก็บของก่อน มีสาย summon เป็น Dusting Supper Staff ลองเอานวลนางออกไปก่อน แล้วก็ ไม่ใช่หรือเฮียโง่ โง่จริงนี่ครับผม มันจะเป็นการ summon มีดออกมาเป็นมีดศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีดนั้นโจมตีสวยงามมากครับผม damage ไม่ค่อยสุดจัด แต่มันก็ถามว่าผมทำผมมันก็ เป็น summon ในระดับปานกลางไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นี่ครับผม แต่สายไม่ดีสองอันที่ผมได้มาคือ Solar Flare เป็นโยโย่ โดนแล้วระเบิด แล้วก็ Holy Collider เป็นดาบแบบนี้ ถ้าฟันโดนเนี่ยจะมีการปล่อยเปลวเพลิง ก็แรงอยู่นะ แล้วก็ drop เป็นปืนสายเวท เป็น Perk Gusser นะผม ซึ่งมันก็ โคตรแรง มันแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็มีของ Expert Only ครับผมเป็น Blessing Core เมื่อเราการทำการใส่เนี่ยจะเพิ่ม Damage Reduction 10 เมื่อกี้ไม่ถือ ขอไม่ นี่ครับผมเป็นดวงอาทิตย์ ซึ่งมันจะดูด monster แล้วมันก็ทำ damage ด้วย แล้วก็ยังมีความสามารถเกี่ยวกับ มันก็ ใส่ไปก็น่ารักดี แต่ว่าผมมีอะไรที่น่าจะใส่ได้ดีกว่า เรามาดูกันดีกว่าครับผม แล้วก็มี Rune of Cost อันนี้เป็นของไว้เรียกบอสครับผม ก็คือบอสตรงเนี้ย บอสต่อจากนี้3ตัวต้องใช้ตัวนี้ไอที่นี้ไอที่อันนี้เรียกครับผม เรากลับมาเรื่องของเราต่อ Divine Geode อันนี้ก็ drop จาก Providence เหมือนกัน เป็นของเขาเรียกว่าเป็น Material ผมเป็นของที่เอาไปใช้ทำชุดสาย summon มันจะมีแต่ชุดนี้ครับผมชุดทารากอนเนี่ยเป็นชุด หลาย ชุดที่มีกันชุดที่มีทุกบ้านที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรละ ที่ผมน่าจะ Elderberry เป็นที่เพิ่มเลือดอีกอันหนึ่งเป็นที่เพิ่มแบบเลือดมากสุด แล้วเรามาทำ part นี้ทันนะเนี่ยเอา Profane Soul Artifact ก่อนแล้วกัน ก็ เราต้องใช้ Exodium Cluster ซึ่งเรามีเป็นพันอันนะผม แล้วก็ Chaos Plate Chaos Plate คืออะไร อ๋อ มันคือการเอา Chaos ตังเต็มตัวเลยแต่ว่าเรามีตังเยอะอยู่แล้วขอโทษ มา เนี่ยผม Profane Soul Artifact มันจะเป็นการ ใส่ปุ๊บจะเป็นการ summon ลูกน้องออกมา3ตัวผมเป็นไอ้ guardian ที่เราสู้กันตอนแรก แล้วก็ถ้าเราสู้โบเดนปกติไอ้3ตัวนี้ก็จะโผล่มาด้วย ประกอบไปด้วยตัวแรก แม่งยืนซ้อนกันอะเอาเป็นว่ามันมีสามตัวผมมีตัว heal มันคอย heal เรา แล้วก็มีตัว defense จะเพิ่ม defense ให้กับเราครับผม ส่วนแล้วก็ไอ้ตัวสุดท้ายคือตัวสายโจมตี มันจะเป็นตัวที่จะไปมงกับศัตรูนั่นเอง ครับผมงั้นไว้ก่อนดีกว่าเพราะกูเหนื่อยมาก
อืม
มากๆเลยนะฮะ โอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ลาก่อย